อ่ะคลิปนี้ <coughs> อยากออกมาตอบตาชวนมากๆเลย และอยากไปหาตาชวนมากๆเลย ที่แกบอกว่าอะไรนะต้อง เออรัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้ต้องหนีคุกหนีคดีหนีไอ้นู่นไอ้นี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างอะ ผมไม่เถียงหรอกว่าเขาหนี หนีเพราะอะไร ผมจะบอกตาชวนให้ฟังนะ กระซิบเบาๆนะ เพราะคนอื่นเขาทำงาน มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง ใช่ไหมคนทำงานต้องผิดพลาดมั่ง แต่ตาชวนเข้ามาเป็นรัฐบาลตาชวนไม่ทำอะไรเลยไง มันเลยไม่มีความผิดพลาดถูกต้องไหมครับ <laughs> ถูกไหม แกจะอยู่ร้อยปีก็อยู่ได้แกไม่มีความผิดแน่นอนเพราะแกไม่ยอมทำอะไรไง บ้านเมืองไม่เจริญรุ่งเรืองไง เขาถึงไม่เอาแกไงทุกวันเนี้ยรู้ป่ะตาชวนเออ <laughs> เออจำไว้นะตาชวนนะ เขาไม่เอาแกเพราะว่าแกไม่มีผลงานใช่ไหมโอเครู้เรื่องเออแกไม่คนเป็นคนไม่ทำงานไง แกไปว่าคนทำงานเขาไม่ได้คนทำงานมันต้องมีผิดมีพลาดกันบ้างทุกคน